สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวิร์กช็อปวันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ เป็นโปรแกรมปรับจิตวิญญาณครับ สู่ความสำเร็จ มั่งคั่งสงบสุขและร่ำรวยครับ วันนี้นะครับเราจะฝึกกันในเรื่องของการเต็มใจโปรโมตตัวเองครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องของการสังเกตแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะต้องเต็มใจโปรโมตตัวเองครับ เพื่อให้คนรู้จักเรา เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เงิน ได้งาน ได้โอกาสต่างๆครับ ใน mindset ของความร่ำรวยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยยอมรับคุณค่าในตัวเอง เราจะกล้าที่จะโปรโมตตัวเองออกไป โปรโมทในที่นี้คือทำการตลาด ทำการขาย ทำการนำเสนอกล้าที่จะพูดว่าสินค้าฉัน ตัวฉันเนี่ยมันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเนี่ยไม่กล้าที่จะขายครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่กล้าขาย ไม่กล้านำเสนอ กลับไปเช็คที่คุณค่าของคุณครับ คนที่ไม่กล้านำเสนอไม่กล้าขายเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่ mindset และคุณค่าครับ mindset บางคนคือถ้าเกิดว่าเออฉันหาเงินจากลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะคิดว่าฉันไปเอาเงินเขาไหมนะไม่จำเป็นครับ ถ้าเกิดว่าคุณขายสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามนะเขายินดีจ่ายเงินให้กับคุณครับ โลกนี้เป็นโลกของการแลกเปลี่ยนครับ การที่โอป้าจะใส่เสื้อแบบนี้ มีแว่นตา มีกำไลใช่ไหมครับ แล้วก็มีนาฬิกาโอป้าต้องไปจ่ายเงินมาจริงไหม เราถึงจะได้เสื้อสีนี้มาใส่จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างบนโลกใบนี้คือการแลกเปลี่ยนครับ วันนี้คุณรับใช้ผู้คนด้วยคุณค่าด้วยสินค้าและบริการครับ ให้เต็มใจโปรโมตตัวเอง เพราะบางคนเนี่ย มีของดีไม่กล้าขาย ไม่กล้า present ไม่กล้าโปรโมตตัวเอง สุดท้ายการเงินเนี่ยมันน้อยลงหรือมันไม่ได้ หรือแบบมันพร่องไปเลยอ่ะนะสุดท้ายเนี่ยมันก็มาน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกขาดแคลน มันก็ทำให้สภาวะจิตคุณเนี่ยไปสู่การตกต่ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องฝึกเรื่องนี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะเต็มใจโปรโมตตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรก สินค้าคุณคืออะไรนะทำไมคุณถึงอยากจะขายสิ่งนี้และบริการนี้ และที่สำคัญครับ เมื่อคุณรู้สึกถึงคุณค่า เช่นคุณใช้มันเอง คุณผลิตมันเอง คุณสร้างมันขึ้นมากับมือ หรือว่าคุณเคยมีประสบการณ์นะมากๆนะกับสินค้าและบริการนี้ คุณก็เลยอยากจะนำเสนอ หรือว่าคุณกำลังรับใช้ใครอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณใส่คุณค่าคุณลงไป แทนที่จะคิดว่าฉันไปเอาเงินเขา เปลี่ยนใหม่นะครับ ฉันไม่ได้เอาเงินเขา ฉันกำลังให้คุณค่ากับผู้คน สินค้าและบริการฉันกำลังรับใช้ผู้คนครับ เพราะฉะนั้นกล้าโปรโมตตัวเอง เพื่อสร้างสภาวะที่มั่งคั่งเหลือเฟือนะ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับในสินค้าและบริการ ยอมรับคุณค่าในตัวเอง กล้าบอกออกไปครับ สิ่งนี้มันเกี่ยวกับ mindset และคุณค่าไปทำมันครับ